อีกหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปอย่างไร้ค่า เพราะน้ำมือมนุษย์ วันนี้ที่ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราพบช้างพลายน้ำหนัก หก ตัน นอนเสียชีวิตอยู่ สภาพที่เห็นสะท้อนถึงความโหดร้ายและก็ไร้ค่าจากการกระทำของมนุษย์ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุการตายน่ามาจากไฟฟ้า แต่ว่ากลับไม่พบร่องรอยที่เหลืออยู่ในพื้นที่เลยเหลือเพียงร่างของช้างตัวหนึ่งที่นอนนิ่งไม่ไหวติง นอกจากนั้นยังพบร่องรอยของการถูกยิงหลายแห่งตามร่างกาย แม้บาดแผลเหล่านั้นจะเริ่มสมานกัน แต่เศษลูกตะกั่วยังฝังลึกอยู่ในเนื้อของเขา กลายเป็นส่วนหนึ่งกระจายอยู่ทั่วทั้งร่างกายของเขาตลอดไป คงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าเราทุกคนรู้ดีถึงปัญหาเหล่านี้ ปัญหาที่แก้ไขอะไรไม่ได้ และก็ถูกปล่อยผ่านไปเรื่อยๆ ป่าที่เคยสมบูรณ์ในอดีต ปัจจุบันก็แทบไม่มีรายงานของการบุกรุก แต่ในความจริงพื้นที่ป่ากลับหายไปอย่างรวดเร็ว เขาหัวโล้นกระจายหลายจุด ต้นยางต้นทุเรียนผุดขึ้นมาเป็นหย่อมๆ บ้านพักเพิงพักที่สร้างในเขตป่าก็มีมากขึ้น ปัญหาเหล่านี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้พวกเขาออกมาทวงคืนบ้าน บ้านที่พวกเขาอยู่ไม่มีโฉนดครับ แต่มีกฎหมายคุ้มครองไว้ และในวันนี้กฎหมายเหล่านั้นกลับไปคุ้มครองนายทุนมากกว่าสัตว์ป่าเจ้าของบ้านจริงๆ
ทุกปุ่ม ทุกปุ่ม ดังทุกปุ่ม เพราะน้องจักรรู้อยู่แล้ว
นี่หรือประเทศไทย สยามเมืองยิ้มที่โลกเคยรู้จัก แต่ปัจจุบันผู้ที่ยิ้มได้กลับเป็นนายทุนเทา จีนเทา นักการเมืองเทา และประชาชนเทาๆที่เห็นแก่ประโยชน์แบบเทาๆ พวกเขายิ้มได้ทั้งวัน เพราะพื้นที่เหล่านั้นได้มาด้วยวิธีการแบบเทาๆ ช้างตัวนี้จากไปอย่างไร้เสียงและก็ไร้ค่า แล้วเราจะปล่อยให้มันเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกหรือ เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนต้องช่วยกันดูแล